โซเชียลเดือด แห่แบนกระต่ายไพบูลย์ไม่สนับสนุนค่ายทำผิดศีลธรรม จากกรณีไพบูลย์แสงเดือนและกระต่ายพรรณนิภาก็ได้ออกมาไลฟ์สดแถลงความจริงทุกประเด็น พร้อมยอมรับว่าแบบลูกผู้ชายว่าตนเป็นพ่อของลูกในท้องของนักร้องสาวจริง พร้อมกับยอมรับว่าตนทำผิดศีลธรรมข้อสาม โดยสาเหตุที่ไม่ยอมออกมาพูดตั้งแต่แรกนั้นเป็นเพราะอยากจะเซฟความรู้สึกของลูกที่เพิ่งคลอด ซึ่งตอนนี้ได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกับกล่าวขอโทษที่ทำให้หลายๆคนผิดหวัง โดยทางด้านไพบูลย์และกระต่ายได้ออกมาเคลื่อนไหวโปรโมทเพลงใหม่ในค่าย แต่งานนี้กลับเจอชาวเน็ตทัวร์ลง และติดแฮชแท็กหลายพันข้อความ งานนี้ความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ